ดาวเคราะห์นอกระบบที่ถูกตรวจพบในสิ่งล้อมรอบ หกพัน ล้านตันวินาทีชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่าซึ่งกำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็วกลืนกินก๊าซและฝุ่นด้วยอัตรา หกพัน ล้านเมตริกตันต่อวินาทีตามรายงานที่เผยแพร่ในวารสาร Astrophysical Journal Letter ฉบับวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นักดาราศาสตร์อันเมนรอส อาบัตและเพื่อนร่วมทีมต้องการตรวจสอบวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นี้ซึ่งอาจก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่เหมือนกับดาวเคราะห์ทั่วไปจากนั้นจึงถูกเหวี่ยงจากดาวฤกษ์แม่หรือก่อตัวขึ้นเดี่ยวจากกลุ่มก๊าซที่สลายเหมือนดาวฤกษ์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ถูกตรวจพบในสิ่งล้อมรอบ หกพัน ล้านตันวินาทีมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่ากำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็วกลืนกินก๊าซและฝุ่นด้วยอัตรา หกพัน ล้านเมตริกตันต่อวินาทีตามรายงานที่เผยแพร่ในวารสาร Astrophysical Journal Letter ฉบับวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นักวิจัยได้ศึกษาแสงอัลตราไวโอเลตและแสงอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก และจานรอบดาวเคราะห์โดยใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่มาก VLT ในประเทศชิลี การสังเกตการในเดือนเมษายนและพฤษภาคมเผยให้เห็นถึงอัตราการเติบโตที่คาดการไว้แต่สัญญาณแสงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองและสร้างกระแสสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ข้อมูลเพิ่มเติมจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ VLT และกล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb ที่บันทึกในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมช่วยให้ทีมประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กำลังสะสมสสารเร็วขึ้นกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนถึง แปด เท่า ขณะที่พื้นผิวของดาวเคราะห์ก๊าซและฝุ่นโดยรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นเช่นกันและยังเห็นจานรอบดาวเคราะห์เป็นไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ ระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมคล้ายว่าดาวเคราะห์นอกระบบนี้กำลังขยายเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่พบเห็นได้ยากซึ่งก่อนหน้านี้พบได้เฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้นซึ่งบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้มีกำเนิดคล้ายดาวฤกษ์